ฮัลโหลค่ะ sis วันนี้ตาน้อยพามาดูบ้านที่หนองขามถนนเหล่านาดีเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่มีแบบประตูแบบโค้งนะคะ มีโรงจอดรถให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ประตูด้านหน้าเป็นแบบบานสไลด์นะคะ กระจกเขียวตัดแสงด้วย นี่เข้ามานะคะ ดูหรูหรานะคะ มีระเบียงด้านหน้าแล้วก็กระเบื้องสีหินอ่อนสวยมาก เปิดไฟก็เก๋ค่ะ เป็น chandelier เก๋ๆเนาะ มี built-in ด้านหน้าวางทีวีได้ค่ะ นี่เก็บของได้ด้วย แล้วก็นี่ค่ะ มีกั้นสายตาสวยๆเก๋ๆนะคะ แล้วก็ไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ นี่ห้องนอนใหญ่ก็ขนาดกำลังดีนะคะ มีหน้าต่างรับลมด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ เข้ามาดูกัน นี่มีอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ มีตู้กั้นกระจกอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกมุมนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นที่ทานข้าวได้นะคะ แล้วก็ห้องนอนสองนะคะ ขนาดใกล้เคียงกับเมื่อกี้เลยค่ะ ขาวสว่างสดใสเลยค่ะ แล้วก็เราจะไปดูห้องครัวกันนะคะ ประตูบานเลื่อนปิดเปิดได้สบายเลยค่ะ นี่แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ นี่เปิดน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ นี่แถมเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกัน เลิศนะคะ แล้วก็เราจะไปดูครัวกันค่ะ ไอ้ด้านหลังบ้านกันค่ะ นี่ประตูเปิดออกไปได้นะคะ ว่าเอ๊ะตอนเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ระเบียงกำแพงสูงมากนะคะ มีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็บ้านเนี่ยเดินรอบบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเรามุดกันเลยค่ะ มุดไปเลย โอเคค่ะ มาต่อทางหน้าบ้านเลยค่ะ ด้านหน้าจะมีปูหญ้าให้เรียบร้อย ทะเบียนบ้านก็สวยมากเลยนะคะ บ้านเดี่ยวราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ค่ะ บ้านแฝด หนึ่งจุดหกเก้า ค่ะ ช้าอดนะคะ